อินฟลูเอนเซอร์จาก Clubhouse นะคะ วันนี้ดามี 3 คอร์สค่ะ อยากจะมารีวิวให้ฟังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยได้โอกาสดีๆในการไปสัมมนามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และมีหลายๆคนนะคะมาถามดานะคะว่าโอ้ยคอร์สนู้นก็ดีคอร์สนั้นก็ดีดีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวดาจะมารีวิวให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกันนะคะสำหรับคอร์สแรกนะคะที่ดาอยากจะรีวิวให้ฟังเลยค่ะ เป็นศาสตร์ด้านการ coaching ซึ่งดาไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยนะคะ ชีวิตก็ไม่เคยคิดเลยเหมือนกันว่าจะได้ไป เรียนรู้ไปได้เข้าไปสัมมนาได้เข้าไปสัมผัสตัวตนจริงๆอะนะคะว่าศาสตร์ของการโค้ชเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งคอร์สนี้นะคะที่ดาได้ไปเรียนเนี่ยชื่อคอร์สว่า Leading My Life นะคะจากสถาบันของโค้ชจิมมี่จิมมี่ the Coach นั่นเองนะคะ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยพอดาได้เข้าไปศึกษาได้ไปเรียนนะคะ ซึ่งหลักสูตรเนี้ยเรียนอยู่ 3 วันนะคะตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 โมงเย็นค่ะ และคอร์สนี้เนี่ย เป็นรายละเอียดในการเรียนทักษะการใช้ชีวิต โอ้โห แค่ได้ฟังก็รู้สึกสะดุดใจแล้วนะคะ แล้วเหมาะกับใครเหรอคะคอร์สเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่อยากจะใช้ชีวิตทุกๆวันให้ดีขึ้น ดามองว่าเหมาะกับคนที่อยากจะฝึกฝนตัวเองเนาะในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ เรื่องของควบคุมความคิดพัฒนาศักยภาพในตัวเองอะค่ะ ก็ดาจะรีวิวแบบสั้นๆแล้วกันนะคอร์สนี้เนี่ยทำให้ดาได้เห็นมุมมองใหม่ๆของชีวิตแบบเยอะมาก ใช้คำว่า big transformation เลยทำให้เราได้เห็นมุมมองอะไรหลายๆอย่างเลย คือที่ดาได้เยอะมากแล้วนะในเรื่องของความเชื่อที่มันจำกัดเราอยู่อะค่ะ คือเราจริงๆเราเนี่ยกว่าจะเป็นเราได้เนี่ยมันประกอบด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเนาะบางคนอาจจะเคยได้ฟังทฤษฎีของมาสโลอะค่ะ คือมีเยอะเลย ทั้งในเรื่องของ need being value เรื่องของ fear ความกลัวมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ในคอร์สเนี้ยที่จะสอนเจาะลึกลงไปแล้วทำให้เราเห็นผลลัพธ์พลิกตัวเราเลยเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยทันทีค่ะ อย่างดาเองดาได้เรียนรู้ข้อจำกัดอยากแชร์ให้ฟังนะคะ ที่ได้ transformation อะคือ ความเชื่อที่จำกัดของดาคือดาคิดว่าดายังไม่ดีพอในการที่ดาจะพูดภาษาอังกฤษ ที่จะพูดภาษาจีน หรือแม้กระทั่งดาจะร้องเพลงดาไม่มั่นใจเลย3สิ่งนี้ แต่ ไม่น่าเชื่อค่ะ กระบวนการของศาสตร์ของการโค้ชนะคะ เพียงแค่สนทนากันแบบปกติเงี้ยแล้วก็ส่งคำถามให้ หรือว่า ย้อนกลับมาหาเราให้เราตอบอะค่ะ โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ อยู่ๆอะดาก็ตอบคำถามตอบไปว่าอะไรรู้ไหมคะ ฉันดีพอแล้ว แค่3คำเนี้ยทำให้ดาร้องไห้เป็นเด็ก3ขวบเลยอะเหมือนว่าเราอะ ได้ยอมรับตัวเราเอง เหมือนคุณแม่ซื้อไอติมให้เรากินแล้วเราดีใจเหมือนเด็ก3ขวบได้กินไอติมอะรู้สึกอย่างนั้นเลยดาบอกเลยว่าคอร์สเนี้ยคุ้มค่ามากและก็เปลี่ยนชีวิตดาเป็นคนใหม่ทำให้ดาแบบ มีมุมมองอะไรหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปและที่สำคัญคือ ดาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะดาว่าทุกคนคงอยากมีความสุขไม่อยากมีความทุกข์จริงไหมคะ คอร์สนี้ดีมากเลย ดาก็เลยรู้สึกอยากจะมารีวิวให้ฟัง อันนี้คือคอร์สแรกนะคะ ส่วนคอร์สที่ 2 ค่ะที่ดาได้ไปเรียนมานะคะ ถือว่าเป็นคอร์สระดับโลกเลยที่ใครหลาย ๆ คนคงอยากจะไปเรียนนะคะ แต่ในช่วงนี้โควิดอะค่ะ ก็ไม่สามารถเดินทางไปเรียนจริงได้ คอร์สในตำนานคอร์สนี้ชื่อว่า Unleash Power Within Virtual นั่นเอง ซึ่งคอร์สนี้ค่ะ เป็นคอร์สปลุกศักยภาพถ้าใครหลาย ๆ คนเคยรู้นะคะ คือ Tony robbins นั่นเอง ซึ่งคอร์สที่เคยไปเรียนที่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะต้องลุยไฟกันขนาดนั้นเลยนะ แต่คอร์สที่ดาได้ไปเรียนเนี่ย คือเมื่อวันที่ 3 ถึง 6 มิถุนายนที่ผ่านมาจำแม่นเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คลาสเนี้ยเนี่ย เรียนแบบใช้ time zone ของประเทศอังกฤษ <laughs> คือเรียนกลางคืนนอนกลางวันอะ เรียนตั้งแต่5โมงอะค่ะ จนถึงตี 5หรือบางวันก็เรียน6โมงจนถึง6โมงเช้าอะค่ะ แล้วกลางวันก็ <laughs> ได้ยังจัด Clubhouse อยู่ด้วยนะ เออ มันเป็นอะไรที่ หนักมากแต่ว่าทรงพลังมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าการเรียนผ่านซูมเนี่ย หรือ virtual เนี่ย จะมีมิติ มีมุมมองใหม่ ๆ ให้ชีวิตของเราอะค่ะ ได้เปลี่ยนมุมมองอะไรไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็ได้พลังมากมายเลยจากคลาสนี้ ซึ่ง เขากระตุ้นบรรยากาศอะคือเหมือนไปผับตลอดเวลาในการเรียนนะคะ และดาว่าคำที่เปลี่ยนชีวิตเราเลยนะ อ่ะ มันมีสองเรื่องแชร์ให้ฟังแล้วกันนะคะคำของ Tony robbins บอกไว้ว่า equality of emotion is equality of life หมายความว่าคุณภาพของชีวิตของเรา จะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคุณภาพของอารมณ์ของเราค่ะ ถ้าเรารักษาอารมณ์ของเราให้มีคุณภาพที่ดีได้มากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตของเราจะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น โอ้ดาเลยได้บทเรียนตรงนี้ทำให้เราสามารถตัดใจจากอารมณ์ที่มันหงุดหงิด มันเป็นอารมณ์ด้านลบอะได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้อีกอันหนึ่งที่ดารู้สึกได้ breakthrough ได้ transformation จากอันนี้นะคะ คือเรื่องของ significant love and connection variety คือเป็นเรื่องของ ความสำคัญในตัวตนของเราเราให้ความสำคัญกับในเรื่องไหน ดาได้เห็นว่าตัวเราเนี่ยเรามี significant เป็นตัวหลักนะในการขับเคลื่อนทั้งในด้านดีและด้านไม่ดี พอเรามองเห็นตรงนี้ปุ๊บอะค่ะ เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างทรงพลังมากยิ่งขึ้น เพราะเรารู้แล้วว่าอะไรคือจุดอ่อนคือจุดแข็งของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้จาก Unleash Power Within นะคะ แบบ Virtual ก็ราคาก็ น่ารักนะคะ เพราะว่าแทนที่จะไปสิงคโปร์เนี่ยราคาหลักแสนเนาะแต่เนี่ยถือว่า save ไปเยอะมากก็จริงๆมีรายละเอียดอะไรหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างกันไปนะคะ พอเรียนผ่านซูมเนี่ยการ concentrate ในเรื่องของสมาธิเนี่ยจะแตกต่างกับคอร์สที่ไปตัวจริงอยู่แล้วนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราอะค่ะว่าเราลงเล่นเกมลงเรียน100%ไหม ถ้าเราทุ่มเทเราเต็มที่อะค่ะ เราก็จะได้กลับมาเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นคอร์สของ Tony Robbins เนาะส่วนคอร์สที่3อะค่ะ ดาอยากจะแนะนำเลยคอร์สนี้เป็นไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตเราจะได้เข้ามาสู่สายนักเขียนนะคะ เพราะว่ามีโอกาสดีๆค่ะ เดี๋ยวอันนี้แอบ spoil แล้วกันฝากติดตามไวๆนี้นะคะว่าดาจะมีหนังสือเป็นของตัวเองไวๆนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ MC Moderator ในการที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสของดาเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวดาจะมาเขียนแล้วก็ดาเลยตัดสินใจอะค่ะได้ไปเรียนคอร์สนี้นะคะ ชื่อคอร์สว่าเขียนจบครบภายใน 3 เดือน ซึ่งในคอร์สนี้นะคะ สอนโดยครูแนนนะคะสำนักพิมพ์ขีดเขียนนั่นเองนะคะ ก็เป็นสำนักพิมพ์ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมาก แต่งานแน่นตลอดเลยนะคะ คอนเทนต์คุณภาพเขียนเก่งหนังสือดีสุดปังทุกอย่างเลย และคอร์สนี้ค่ะที่ดาได้ไปเรียนเนาะเป็นคอร์สที่คือดาเลือกก่อนว่าคนที่สอนเนี่ยมีประสบการณ์ มีความสำเร็จจริงนะคะ แล้วก็ พี่เขาพัฒนาตัวเองเยอะมากดังนั้นอะแทนที่เราจะได้เรียนเนื้อหาอย่างเดียวอะมันเหมือนเราได้เรียนโค้ชไปด้วย ได้เรื่องของแรงบันดาลใจ ได้เทคนิควิธีการอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ ซึ่งพี่ครูแนนนะคะก็สอนในเรื่องของวิธีการเขียนหนังสืออะค่ะ ให้จบครบกระบวนการหนึ่งเล่มเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สอน how to ทุกอย่างเลย และยังไม่พอนะคะ สอนในเรื่องของวิธีการสร้างตัวตนในโลกของการเขียนในโลกของหนังสือค่ะ สร้าง personal branding และสอนเรื่องของการทำการตลาดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนังสือ e-book audio book ในเรื่องของเจาะลึกเลยอะค่ะว่าเราจะทำการตลาดอย่างไรนะคะ ใครที่มีความสนใจในเรื่องของอยากจะเป็นนักเขียนคือเขียนตรงนี้เนี่ยไม่ได้เขียนแค่หนังสือนะ ในเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ sales page อะไรต่างๆเนี่ยดาว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้จากแค่การเขียนนะคะ คอร์สเนี้ยดีมากจริงๆ นาเรียนแล้วคืออันนี้เพิ่งเริ่มเองนะ ยังเรียนไม่จบคอร์สเลยอะแต่ทำให้เราเห็นภาพเห็นมิติเห็นมุมมอง อีกหนึ่งมุมมองในเรื่องของการเขียนว่า ใครว่านักเขียนไส้แห้งนะคะ ใครว่าเป็นนักเขียนไส้แห้ง อันนี้เป็นชื่อเพจของครูแนนนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูรีวิวได้ เพจเนี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะคะ และทุกวันนี้ ใครที่สามารถมีหนังสือได้ สามารถสร้าง branding มีนามบัตรเป็นของตัวเองได้อะค่ะ อันนี้ดาเลยรู้สึกว่าเป็นความใฝ่ฝันหนึ่งเนาะ ดาก็รู้สึกดีใจมากที่ได้โอกาสนี้ เราก็เลยตัดสินใจเรียน และจะติดอาวุธทำให้หนังสือของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นและสามารถสร้างยอดขายได้จริงนั่นเองนะคะ อันนี้เลยขออนุญาตนะคะ จบในรีวิวเรื่องของที่3คอร์สที่ 3 นะคะ และใครนะคะที่สนใจอยากจะให้ดานะคะ ได้ไปรีวิวคอร์สรีวิวสินค้ารีวิวแบรนด์อะไรต่างๆนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ทั้ง Facebook Fanpage MC Wonderda นะคะ หรือว่า ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ IG Twitter Clubhouse MC วันเดอร์ดาชื่อนี้ชื่อเดียวเลยนะคะ ใน LINE ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องขออภัยนะหากพูดอะไรผิดพลาดประการใดนี่อัดตอนตี 1กว่านะคะ แต่ว่าพลังก็ยังมาเต็มอยู่ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ที่กดติดตามเนาะก็ฝากกด Subscribe Channel YouTube MC Wonder Da ด้วยนะคะหากท่านใดนะคะที่มองหาที่ปรึกษา Personal Branding ในโลกของ Clubhouse นะคะและก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการพูดด้วยนะคะ ดายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยก็สามารถติดต่อมาสอบถามพูดคุยรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นในช่วงท้ายนี้ลาไปก่อนติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ดาเองมีคอนเทนต์อยู่ใน Clubhouse เป็นประจำเลยอาจแจ้งตารางนิดนึงแล้วกันนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ8โมงเช้ารายการอาหารใจก่อนไปทำงานกับพระอาจารย์อารยันนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงนะคะก็มีรายการเที่ยงวันทันหุ้นกับพี่เคลลี่นะคะ ช่วงวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ตอนเที่ยงแล้วก็5โมงเย็นห้องขอบคุณสิ่งดีๆ เล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ อยากเรียนเชิญทุกคนมาสร้างจิตวิทยาเชิงบวกด้วยการขอบคุณได้ด้วยกันได้นะคะ แล้วก็2ทุ่มห้องสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนมาเติมพลังบุญเติมธรรมะกันนะคะ ส่วน4ทุ่มเนี่ยเป็นห้องไม่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเลยนะคะ เป็นห้อง meditation อารมณ์เหมือนโยคะเลย เพราะว่าคนที่เขามาปฏิบัติธรรมเป็นชาวต่างชาตินะ และไม่ได้นับถือศาสนาอะไรด้วยนะคะ แต่ทุกคนต้องการมาชาร์จ positive energy ใน section นี้นะคะ ก็เลยอยากจะเรียนเชิญทุกคน4ทุ่มเนาะก็ตามดามาได้นะคะ กด follow ดาได้ใน Clubhouse หรือใครที่ต้องการ invite นะคะ ดามี invite แบบไม่มีจำกัดสามารถดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์ของดาได้เลยนะคะ และใครที่อยากจะ support นะคะ เป็นกองทุนเพื่อให้ดาทำคอนเทนต์ดีๆต่อก็สามารถดูรายละเอียดใน bio ดามีแปะเลขบัญชีไว้นะคะยังไงขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ นี้คืนนี้ลาไปก่อนนะคะ ต้องพูดว่าคืนนี้นะคะ เพราะอัดตอนกลางคืนนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมใน Clubhouse นะ คอนเทนต์เยอะมากจริงๆ บ๊ายบาย